ตอกเนื้อนะครับพี่น้อง ตอกเนื้อ 35 เซน ใบ 5 มิลนะครับ ไปฟังเสียงครับพี่น้องครับ ครับ โอเคครับ อันนี้รุ่น 35 เซนนะครับ เป็นตอกโทน ตอกเนื้อโทน 35 เซน เป็นไม้ไผ่หวานบ้านเฮานะครับ หรือว่าไม้ไผ่ตรงนะครับผม โอเคครับ ด้ามนี่สิเป็นเอกลักษณ์แน่นะครับ สำหรับทางค่ายของตอกซิ่งนาเยียนะครับ ได้ตามสั่งนะครับ ถ้าจะใส่แบบพวงกุญแจข้างหลังก็ได้นะครับ หรือว่าอยากต้องการแบบทางร้านที่ร้านเฮ็ดไปจั่งซี้ก็ได้นะครับ พี่น้องครับ ก็แล้วแต่พี่น้องจะสั่ง แล้วแต่พี่น้องอยากได้นะครับ ก็ผู้ใดที่สนใจก็ทักแชททักเข้ามาถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะครับ พี่น้องครับ โอเคครับ